นั่นนะ ว่าแต่ถอยหลัง โอ้ย
เปิดภาพมากันอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่หนองคลองบึง ตอนนี้เอาเปลี่ยนบรรยากาศ มาเก็บปูเก็บปลากัน มาดูดปลากันมื้อนี้ แม่น้องเปียว สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับทางช่องแม่น้องเนเน่คือเก่า นี่สาวน้อยเพิ่น เฮ้ย <laughs> ยังย้านอยู่เด้ <laughs> เอ้า <laughs> ย้านก็อยากดิ้นนะลูกเอ้ย ระวังล้มเด้อ ระวังล้มเด้อ ไปไหน ไอ้เปลว ไอ้เบล ปวดแท้ได้เพิ่นน่ะ พามาก็ไห้ ปลาเต้นดงเด้งดงเด้ง เอ้า คือปิดอ่ะ <laughs> บรรยากาศเก่าๆ สมัยยังน้อย ม่วนแท้ใด ทำแบบมาเก็บปูเก็บปลาบ่ได้เพิ่นดูดห้วย เบิดหน้าฝนแล้วก็น้ำมันสิข้อนห้วยเด้เนาะ เพิ่นก็จะเอาสะดามไม้มา ลงใส่น้ำไว้แล้วก็รอน้ำบกแล้วก็มาดูด เอา สิให้กับปลาแล้วบัดนี้เฮ้อ <laughs> เป็นย้านเนาะลูกเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้
ไปยังวะ
<laughs> ซุบใกล้เลย ฮะ มายังกันนะ กบ เออ มาขึ้นบ่นะ
เบิ่งมึงได้เลิกปะ เอามึงนี่บ่นี่ ได้ตักไหมก็
จินเด้ออย่าพาระวังน้องพากันล่มเด้อลูกเด้อ
ไปเบิ่งเที่ยว
ระวังล่มลูกเด้อ โอ้ดูลูกหลานลูกหลานโอ้ดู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 
เอากุ้งนี่ กุ้งยังเต้นกูปลาเลยนี่
ย่านบ่ เอามาปลามันจับไอ้กุ้งมันจับดิ มันสวยเอ้ย
ปลากับแดง
ลูกเอ้ย กุ้งได้บ่ชาวฮะ กุ้งได้อยู่บ่
ปลาเนี่ยปลานะ เอามาไปหาปลาเนี่ยปลา
ระวังรถไหมลูกเอ้ย ยังลูก ปลาบ่ บรรยากาศสาวๆเก็บปลา กบตัวเก่าตัวใหม่นะตัวใหม่บ่ มาในกบเนาะ โอ้ย เออ หากินมาเนาะ
ปลา
โอ้ยปูลาย
ไป
อหยังนะเท่าอหยังนะตั้งค่ายแบบไหนนะ
เรานิดนึง เบียร์ล้านหนึ่ง
โอ้
เงินอีกล้านหนึ่งอ่ะ
ป้าถือหลายแท้
3-4 เดือนเจ้าแจ้งรอดบาท
ช่วยอีกสามเกณฑ์ บ่ต้อง
ก็ไล่แค่3-4 เดือน
บ่ต้องตั้งฉันลูกเอ้ย รอไปสัก3-4 เดือนเท่านี้แหละ
3 เดือนก็แจ้งรอดบาท
น่าดูหลานเนาะ เนาะยอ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 ม่วนอยู่บ่ลูกเออ
ม่วนจากนี้ ม่วน
เออป๋าสิ
ลงไปบ่ ขึ้นลงบ่ลงไป
ลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว
เอาหมวกผ้าให้แม่ว่าหมวก
แขกผู้ดังอยู่อ่ะแม่มา
ปรึ้ง
ย่านเด้ เดี๋ยวขึ้นที่ลงอยู่นี่แบบนี้เนาะ ม่วนบ่เบล ม่วนบ่ลูก ม่วน ต้องเป็น ถ้าเบิ่งตอนมันน้ำมันบกเบิดกันเนาะ สองไอ้น้องเพิ่น สิมาคักนะ นี่คือลูกหลานไม่เฒ่าใหญ่ทุกคนได้นี่
เป็นจังได๋อ่ะ
โอ้ยระวังนะลูกเอ้ย ระวังชันซ้ำ
ค่อยกำลังกิน
<laughs>
ที่โน้นปะโค ขึ้นมา ขึ้นมา ปลาคอ จมขึ้นมา ปลาคอ ขึ้นมา จมขึ้นมา นั่น
บายบาย บายบายลูก
จมขึ้นมา
ย่านเด้ กั้นใจเด้ จริงๆ ลงมาเด้ โอ้ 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 โอเค ได้ ได้ ได้
คือจะเปลี่ยนเสื้อใช่ป่ะลูก เปลี่ยนเสื้อใช่ป่ะ
เสือให้นั่นแหละว่าแม่นบ่ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก
ตาบ่ตั้งเอา ไปถอดอยู่ วิ่งตรงเอา
บางนี่บ่มีเนาะ บ่มีปลาเนาะ
บ่แม่นใช่ บ่แม่นนะ บ่แม่น โอ้ ตั้งอันคือนี่ การเป็นแท้นี่
ปลาดุกเด้อ ระวังเด้อ ปลาดุกเด้อ นี่ปลาดุกเด้อ จะปากบ่ชูปลาดุกเด้อ ปลาคอจะเด้อ ปลาดุกเด้อ นี่เด้อ
เมื่อเดี๋ยวก็บ่ตาหรอก
แกงถ่าติ กินถ่าติ เออ นั่นเมื่อไหร่ก็กินอิ่มกินถ่าเนาะ เออ พวกเธอทำอะไรอยู่
นอนตื่นขึ้นมากระเตียง
ชมนั่นน่ะ
แล้วก็มานี่เลย นั่งเรียบร้อย
เดี๋ยวจะกินข้าวก่อน ฮู้ว่าดูดมาดูดปลา น้ำมันหน่อยหนึ่งลายเนาะ สิเจ้ากันเนาะ พอขึ้นแล้วนี่ดิ
อันเจ้าบ่ได้คือสิลงมาเก็บบ่
หืม
ผู้จับกล้องนะ
เอาเก็บซะหำเว้ย บ่เป็นหยัง เกือบแล้ว บ่ได้ซ้ำ เกือบผู้สาว
นี่ไง นี่ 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 ดวดอยู่
ยังปลาบ่นุ่น
หน่อยฮะ
นะ บ่ ปลาใหญ่ที่นี่อยู่นี่ได้
ไม่ติ นี่ยันเงียงมาแล้วปลาอันนั้นอย่างนะ เงียงปลาดุก อย่าเข้ากับมือไปพอแล้ว ลูกหลานเราเมื่อเก่าได้ติ อยู่เมือผู้เดียวหมู่บ่เมือบ่ ดูดบ่ มันบ่เบิดสอนน้ำบัด
นี่
ว่าได้บ้างเลย
เอา กลับมาผมอยู่สิบ่เนาะ
โอ้ยคนเรามีเมียได้นี่ได้โอ้ยเราเมียโทรน้ำเลยบาดนี้
ว่าโสดติ
โอ้ปากคอเฮ้ย
ไปทางนี้
ไอ้นุ่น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 เข้าไว้
เห็นนะบ่
เข้าข้า
ตายสิ
ปลาดุก
ไปยังเพิ่นนะสิ
มันอยู่ปลาดุก
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถจักนะ
แต่พ่อไปถึงข้างบน
น้ำตัวนี้ตึงออกครับ น้ำขึ้นรถ
บุรุษมันบุรุษกบุรุษติ โอ้ย
หิวยังเตาะอยู่ติ
หิวยังต้อง
ขึ้นบ่ได้เลย
ใช่อย่าคุณหิวห่างกันเนื้ออยู่
เหือบ่
ลมพัดคือสิกิวนะ เนื้อสุดตัวนี้ไงเนื้อสุดตัวนี้ไง
เมืองไผ่คุยไผ่เหนือ
สิมีอยู่บ่เนี่ยเหรอ ก็สมอยมิงอยู่แท้
ตั้งใจ มีน้ำที่อ่ะ ไอ้
จะมาว่าเยอะ
โอ้ยนะ
มาเช้ามาดูดปลาคนอยู่บ้านก็คล้องเนาะพอผู้ผัวว่าหามีหยังก็หากินเด้ออยู่เฮือน
พอเลยติ
เขาบอกเลย
โอ้นุ่นเลยโห โอ้ไก่คนน่ะ
เอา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 
เอาใส่หน้าจ้ะหน้า
โอ้ย
ไกลแล้วไกลแล้ว
กินเหยียบมันก็ตายแล้ว
ไปเดี๋ยวไปแล้วนี่
โอ้ยแย่งกันชงกันเลยน้องแย่ง
ไป เดี๋ยวปล่อยอย่านะ เดี๋ยวนี่ไปไปเดี๋ยวนะ จับหัวมันเอาไว้เอาหัวปลาไปไป เนี่ยคือตัวมันใหญ่เลย ตัวน้อย
เห็นว่าคนละตัวโอ้ยคนละตัว
ตัวมันใหญ่ว่ะ
เอา เอา
ได้แล้ว
เป็นตัวไอ้กินนี่
ไอ้นุ่นเอาใส่แดงนิดนึงเนาะ
นั่นยันปักมือ
แกงตาผู้เจ็บแกงเขียดผู้เจ็บ
บักกินได้เมพอตำฮักไม่แห้งเด้
ครับเราต้องฮักอ่ะ ได้พอมุกใครดอกเดี๋ยวคนเนาะ เก่งเก่งเดือจากเก่งนะ เดือจากเก่งเนี่ยพูดมุกใครได้วะ
พอได้ตอนลูกตอนเมียนะบ่โอ้บ่คนใหญ่บ่คนใหญ่
แย่งกันสองคนแย่งกัน
เอารุ่นไปปล่อยแม่ไหมอ่ะ
เด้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 มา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 
ไม่ได้เลยปล่อยไม่ได้เลย
อ้าพี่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 
<laughs> เอาไปย่างคือปลาลูกมันปักมือไหน
เฮ้ย มาแล้วนะ
ปลาข้อบ่ตัวน่ะ ปลาข้อ น่ะเต้นดองแดงดองแดงอยู่
ปล่อยนะ เอา ไปยัย
โอ้ดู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 เอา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 
เจ็บไปเจ็บเจ็บเจ็บ มึงเอาแล้วไม่ทาง
น้ำเมตตา
เรียบร้อย มีสองตัวบ่
บ้าอะไรจะไปหน่อย
ฮะ
ไปพุ่น
งูนี่งูมีพิษบ่
บ่
อืม
แต่ฮัก
กำให้ดิ แต่มันกัดได้ติ
ปล่อย ลบลบลบเปิดน้ำก่อน
อ้าวยิวเขาไว้นี่
ยิวก็ยิวแล้วเฮ็ดได้เลยฉัน
อ้าวเขาเขียนเขียนเมื่อแล้วบ่
น่ะปลามันหลังน่ะเหยียบแล้วมันตีในตาน่ะ ปลายังไงน่ะ
เก็บมาตีนะ
ใกล้ก้นได้เลยตา ตอนหิวแนวนักอยู่
<laughs> จะมากินอย่างนั้นติ
ช่วยออกมาพอแห้งแน่
<laughs>
ไอ้ป้อยเป็นยังป้อย
อย่าไปจับมัน
เอาเงียงแม่
โอ้ ลุกไม่กันมานี่
ป้าแม่ยังไม่ได้เก็บแต่
ปลานี่
อาจจะทางไงครับ
บ่ค่อยลายปานใดเนาะ
อย่างนี้
อ่ะเบิ้นเบิ้นเอาเอา ยาเรียบร้อยแล้ว ในทางฮะ บ่
มากินข้าวเปล่าเอา
เอา
เอาอะไร
อยากกินรถนะ
เตรียมตัวแล้วบัดนี้
ยางรถนะยาง
โอ้ยไปเตรียมตัวเตรียมตัวเมื่อ
ข้าวกินข้าวกินน้ำก่อน
เมื่อกินข้าว เมื่อกินข้าว
โอ้โห อันนี้ไปกินนี่นะ
ดำดำ
เอออยู่นี่แหละ
ม่วนบ่
นั่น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  ว่าแต่ถอยหลัง โอ้ย เอ้ย ว่าแต่ถอยนะ
ถอยหลังนี่
โอ้ย โอ้ย
ยังเขียดบ่น่ะ เขียดได้นี่
เขียด ไม่ได้หาสาว
เอามือขาเอาเลย
เขียดทราย
ทางเขียดทรายเขียดมือ
ก็ไป ดูปูดูปลาเรียบร้อยแล้วก็เมื่อเฮาบัดนี้ แม่เน่สิได้ลาป้าลุงไปก่อน
มันลูกยางกิน กินเบิดบ่กิน